สงสัยกลัวไม่มีคอนเทนต์นะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงชาวบ้านนะ มีเรื่องได้ทุกวันทุกวี่นะ วันนี้ก็จะมาบอกเตือนภัยนะ เตือนภัย เพราะว่าพวกนี้มันเยอะนะ จากในข่าว จากในสถานที่ต่างๆ จากการที่ว่ามีคนโดนดูดไปเยอะ จากหลายๆแหล่ง สรุปเป็นข้อมูลคร่าวๆ ว่าแก๊งนี้มันหลอกลวงยังไงบ้างนะ ขั้นตอนที่หนึ่ง มันก็มีฐานข้อมูลจากใครไม่รู้ เอาเป็นว่า ฐานข้อมูลเกี่ยวกับคนที่มีตังค์ เพราะว่ามันสามารถรู้ได้ว่า คนคนนี้เกษียณ คนคนนี้นามสกุลนี้ นามสกุลนี้ อันนี้ก็คือแหล่งข้อมูลของมันแหละ พอมันได้แหล่งข้อมูลปุ๊บ ก็เชื่อมโยงไปถึงทะเบียนบ้าน บัญชี เบอร์โทรศัพท์ อะไรอีกมากมายก่ายกอง ซึ่งตรงนั้นรายละเอียดปลีกย่อย ต้องดูเองเพราะว่าไม่ไหว เนี่ย เสร็จแล้วพอมันได้เบอร์โทรศัพท์ มันก็โทรมา โทรมาเสร็จมันก็หลอก พูดเรื่องอะไรก็ได้ ตัวอย่างเช่น เดี๋ยวมันจะคืนเงินภาษีให้นะ อันนี้เป็นตัวอย่าง เพราะว่าวันนั้นคุณไปทำอะไรต่ออะไรไว้ นั่น เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะหลอกให้เราโหลดแอป ทั้งที่เราก็รู้อยู่แล้วว่า ต้องไปที่สถานที่ราชการเตรียมอะไรไปบ้าง เนี่ยแต่ไอ้แก๊งนี้มันรู้ ถ้าไปเจอหน้ากัน ตำรวจหรือข้าราชการแถวนั้นก็ซิลตัวมันเลยสิ มันจะไปทำไม มันก็หลอกให้เราโหลดแอป เพื่อจะมาควบคุมโทรศัพท์ของเรานี่แหละนะ เพราะว่าแอปธนาคารหรืออะไรอะมันก็อยู่ในโทรศัพท์ พอมันควบคุมตรงนี้ปุ๊บ โดยการโหลดแอป ขั้นต่ำเริ่มที่ 1% มันก็เริ่มดูดข้อมูลแล้วนะ ในเครื่องทั้งรูปภาพอะไรเต็มไปหมดนะ เนี่ย ถ้าดูดข้อมูลเป็น 10 ปีก็ ถ้าคำนวณจากจำนวนรูปภาพ แอปมือถืออะไรต่างๆ 26% คือดูดไปแล้วเนี่ย 10 ปีย้อนหลัง ใช้คำนี้นะ ถ้าคำนวณถูกต้องแน่ คือมันย้อนหลังไปแล้ว ถ้าบางคน 100% แสดงว่า ทะลวงข้อมูลเนี่ยไปถึงขั้นแบบว่าจากบัญชีแกไปสู่บัญชีคนอื่น เรียบร้อยหมดแล้ว คือเครื่องโดนยึดไปแล้ว เวลาช่างคอมหรืออะไร หรือเวลา เขาเข้ามาซ่อมเขาจะเรียกการรีโมท รีโมทเอามาควบคุมเครื่อง โดยใช้เครื่องอื่นมาควบคุมโทรศัพท์เรา น่ากลัวมากนะ วิธีการนี้ โอ้โห แล้วปล่อยมันดูดไปแล้ว เรียบร้อย เนี่ย ซึ่งบางคนเนี่ย ก็ต้องดูว่า มิจฉาชีพมันเล็งใครไว้นะ หนึ่งเลยเนี่ย คนมีตังค์ สอง คนที่อายุ 60 ปีขึ้นไป สาม คนที่เกษียณราชการ สี่ คนที่มีเงินบำนาญ หรือใครต่างๆ มันเล็งแล้ว นะ อย่าพูดว่ามันอยู่ไกลจากตัว ประชิดชายแดน ชนิดว่าจะจะกะตาตรงหน้า มันเล่นยันข้าราชการแล้ว อย่านิ่งเฉยโดยเด็ดขาด ข้าราชการเกษียณแก่ๆ น่าสงสาร กลับโดนไอ้พวกนี้ดูดไปหมด เออ ไม่คิดคำนึงถึงคนที่เขา อุตส่าห์ทำงานมาจนอายุ 60 ดูสิ ไอ้แก๊งบ้านี่ รอจังหวะแล้วเอาไปทั้งก้อน น่าสงสารเขาขนาดไหนนี่ โอ้